ครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญ มีรถ L4018 มานำเสนออีกเช่นเคย1คันครับตัวนี้ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 425,000 บาทนะ 425,000 บาทรถสวยมากครับสภาพเดิมๆเลยนะ ยางหน้าก็สวยดียางหลังก็พอได้ครับครับ 425,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300 กิโลแรกครับมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับราคานี้ยังต่อรองได้นะครับนะสวัสดีก็ไม่มีรอยปั่นครับ ปอกยังอยู่เลยนะครับนะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาคุยนะครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับ ครับ สตาร์ทแล้วขับดูครับ ครับติดง่ายครับ หน้าไวครับรถยังใหม่อยู่ครับคันนี้ครับ รถยังใหม่มากครับ 425,000 บาทนะครับนะ มีไบมีดหน้าแล้วก็มีผานหลังครับผานหลังอยู่ด้านนู้นครับ ผมยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าข้างในไม่ได้ครับ ไม่ซื้อไม่หาว่าอะไรกินข้าวปลาก่อนเขากลับบ้านนะครับนะ ครับเดินหน้ามาเลย นิ่มๆเลยครับวิ่งดีไม่มีหอนครับโอเคพอทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ